สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สุปาพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โอทนัง อุตกวรัง พุทธัสสะ ปูเชมา ถวายภัตตาหารพร้อมกัน ตัวแทนนั่งตามหัวเข่าเลย ยายเป้า ผู้ใหญ่ เจ๊แล้ว นั่งตามหัวเข่า แม่ขาวก็ได้นะ ไป พร้อมแล้ว จะได้สบาย ภัตตาหารพร้อมกัน อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มะตะกะภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมะตะกะภัตตาหาร กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ